เนาะหรือสิเอาไก่บ่ฮึ
โอ้ยไก่มันนั่นเปื่อยเว้ยหยาบกินยาก
เอาปลากะปลานี่ล่ะซั่นเนาะเสร็จราคากันอยู่ทางใดแน่ล่ะบาดนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกำลังรับชมรับฟังนะคะ
เด้เขาไปเมือง
โอ้แม่นบ่
โอ้
ไปย่างไปอีกจักหน่อยทางเขาทางพักมาใส่ตรงเฮา
รับชมรับฟังวันนี้ยามแลง
อันศูนย์น้ำสาลายแดงอยู่ไสฮึ
ถามหาเฮ็ดหยัง
ผู้ชมหนึ่งคน
เราฝากซื้อน้ำสาลายแดงนำเลอฟ้าตัวเมียเราสั่ง
เลอฟ้าผลิตภัณฑ์ของมียิ่งบ่
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เจ้าคือบ่มาสั่งเอาโลดนำเบาคนบ้าน
อัน คุยซื้อแนวติดกระจกรถอยู่ดอก
เบอร์โทรศัพท์เพิ่นก็
แนวอันใส่กล่องนี่โพด
ศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งเพิ่นส่ง
เฮ็ดจักบาทโพด
จักละ
ฮอดบ้าน
บ่ฮอดห้าร้อยดอก
โอ้ยก็ว่าได้มาแล้วนี่ล่ะย่างไปหาเบาแดงข้าวปะ
เอาสิแพงแท้
คันสั่นก็ถามแม่ค้านำหมู่นี้เบิ่งสิบ่ฮู้จักอีกบ่
จักอยู่ข้อยก็บ่รู้
เออแม่นนี่ล่ะเนาะถามผู้นั้นถามผู้นั้น
ผู้ชมสิบเก้าคนนะคะกำลัง
ผู้ใดเอ่ย
เบาแดงอยู่หั่นเด้ปาดมุม
ไปอัน เปิดงานนะคะพี่น้องค่ะ
โอ้ยจังแม่นซอกแซกเนาะบ่อนถามก็ได้
เออเสื้อเฮานี่นะตามมาตามมาสิพาไปเบิ่งกันเด้
มาซื้องัวเนี่ยครับ โอ้ย
จังแม่นเนาะ
อยากมีเงินล้านเงินแสนเพิ่นเด้เนาะ
ให้ถามแน่ไหมค่ะศูนย์น้ำสาลายแดงนี่อยู่ทางใดหนอ
โดยย่างซื้อไปทางพุนรถ ตลาดละเลี้ยวซ้ายเด้ออยู่มุมหั่นละ
เบิ่งเบิ่งอยากเบิ่งเบิ่ง
อยู่มุมนั่นละ
พูดแล้ว
โอ้ไปสุดนี่เลี้ยวซ้ายอยู่มุมนั่นติ
แม่น
เจ้าขายหยังแน่ล่ะนี่
แกงหน่อไม้แกงเห็ด
เบิ่ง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 
หมกไก่ลาบเป็ดก็มีแซ่บเด้ซื้อซอยแด
โอ้ปิ้งก็มีตัวนี้ปิ้งใส่หมูปิ้งไก่ย่างข้อหมูก็มี
ชินนุพงศ์ สวัสดีครับมาดามสี่แห่งสาวัตถี
เอาอันไหนเอ่ยเนาะ
ย่างอะไรแนวอยู่ตัวนี้เอานี่ก้อน
สวัสดีค่ะ ไปใส่นอไปอันกำลังไปอันโคราชค่ะ มื่อนี้
ป้าเจ้านี่มายืนซอกมือใช่ปะ
ลงเหล่าโคราชพอกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะจ้า
บอกว่าซื้อซอยกับบัวเด้อ
โอ้ยเบิ่งกะสิซื้อ
สวัสดีอาร์ม
นี่ล่ะ
วุฒิชัยศิลปินผู้ไทยนะสวัสดีครับเจสวัสดีจ้า
มาแม่มาซื้อสิย่างไปไส
สวัสดีมาดามเนตสวัสดีภาษาอังกฤษสวัสดีอนุวัฒน์
เอ้ยแน่นอนเนาะกูจะอายคนได้บาทนี่
สิย่างไปไสข่อยเว้าหยังผิด
คิดฮอดเจ
มึงสิซื้อปิ้งนมเขาได้หั่น
แม่นวะ
กำลังไปโคราชด้วยจ้าวันนี้ค่ะ
เออ
ลงเล่าโคราชไม่เป็นโตเต็มหรอบอ
แม่นบ่ฮะ
มาแม่
บาดนี่นายห้องบักแห้งหนึง
เงินค่าตะไคร้เด้อ
สวัสดีภาษาอังกฤษทุกท่านเลยนะคะ
ไปครับพี่น้องคือทางด้านของสปอตโฆษณานะครับจากทางรายการของเฮาเนาะ
สวัสดีครับพี่ออฟสวัสดีค่ะสวัสดีหกสิบกว่าคน เปิดวงมือไหนครับเปิดวงสิบแปด
แนมเวลากับคอยด้อยลงกันเข้ามา
กันยานะคะ สวัสดีน้องนัทค่ะ
ขอบคุณครับทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนสั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ในเครือจากบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัดเพราะว่าจะเป็นน้ำสาหร่ายแดงทิปนีพรีเมียมกรองสีเขียว
โอ้ย
เบียร์สตาร์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพเบียร์สตาร์
เธอเน็ตเน็ตซ่าได้นี่คือเป็นจังซี่วะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอ็ม ทู สบู่สมุนไพรยาภัยชิงหลิงมีเลือกกันสองสูตรครับสูตรล้างหน้าก้อนละเจ็ดสิบเก้า
ขอเสียงคนจะเปิดวงปฐมเลยจ้า
สูตรทูโตก้อนละห้าสิบเก้าพร้อมกับทางด้านของ วี วัน Herb แคปซูลดูแลสุขภาพคุณผู้ชายอาหารเสริมคุณผู้ชาย
เสียดายหายไม่ได้ไปซ้ำโอ้
วี วัน Herb ถ้าชอบแบบกาแฟก็เบียร์สตรอง
คิดฮอดแม่เด้สวัสดีน้องพลอยมณี
เลอฟ้าครับอาหารเสริมคุณสุภาพสตรีกับเลอฟ้า ยาสีฟันสมุนไพรแอตราแซนครับดูแลสุขภาพเหงือกปากฟันของคุณได้เป็นอย่างดี
พระนางเอกไปขึ้นทางนั้น พระนางเอกไปรับเชิญจ้า
กับยาสีฟันสมุนไพรแอตราแซนที่มีส่วนผสมของสาหร่ายแดง
ไปสายเจ
ตัวที่ช่วยจัดการเกิด
เดินทางปลอดภัยกำลังไปโคราชจ้าไลฟ์สด
ด้วย สมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อเหงือกปากฟันของคุณได้เป็นอย่างดีครับปัญหาเหงือกปากเหงือกปวดนั้นว่าหนัก
ไลฟ์เอียงรอไลฟ์สดจ้าโอ้ขอบคุณมากค่ะ
แน่นอนครับกับยาสีฟันสมุนไพรแอตราแซนนะครับหลอดละสองร้อยยี่สิบเก้าบาท นะสี่หลอดขึ้นไปสี่ห้าหลอดคนละจึงไปส่งหอดบ้านไปซื้อหลอดสองหลอดให้มาซื้ออยู่ศูนย์จำหน่ายหรือซื้อพ่วงกับสินค้าตัวอื่นได้นะครับ
Morning สวัสดีค่ะยาย สวัสดีคุณยายโพดีนะคะ มันหมานจ้าเจซี่
พร้อมกับฟาสโกรโปรตีนพืชอาหารเสริมสำหรับพืชฟาสโกรนะครับฉลากสีทอง
กิ้วกิ้วคนอ้วนป๊า ดเมียหนึ่ง
ฝาสีเหลืองครับบุญมา
มันเป็นตายเลยยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ฟาสโกรครับ ที่มีรูปบุญมาพันดวงครับตอนนี้เนาะแบบใหม่นะครับกับฟาสโกรโปรตีนพืช
กำลังไปโคราชยายไปงาน ไปงานร้านโรงเหล้านะคะมินิคอนเสิร์ตโอ้โอ้โอ้
ฉลากสีทองฝา สีเหลืองครับ โทรมาศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง
เอา
สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง และก็ศูนย์แปด
ทางเข้ามีไฟเขียวสิคือมีแต่ไฟแดงแท้
ห้า หกสี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่
บ่มักผู้บ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ช่วงสองทุ่มแบบนี้ไม่ต้องโทษเด้อให้โทษได้ครับช่วงเวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกานะครับ
บ่ มักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่บ่ บ่มักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดอกจ้าสร้างมันค่อยหน่อย
ตอนนี้นะครับผมลา ไปก่อนนะครับพี่น้อง พอช่วงต่อไปเป็น
สวัสดีนนท์ชัยอนันต์นะคะสวัสดีน้องบิ๊กด้วยเจอกันสุวิทย์เหลือมหล่อสวัสดีที่รักค่ะ
รายการจากลุงที่ ข่าว นะจากลุงที่นะครับเป็นสินำเรื่องราวข่าวข่าวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังจากลุงที่
คนอ้วนใจดี
จบลุงเที่ยงนะครับกลับไปฟังข่าวแห่งประเทศไทยจบข่าวแห่งประเทศไทยเพชรพระอุมา
พี่น่ารักจังครับ
จบเพชรพระอุมาและก็ข่าวในพระราชสำนัก
บ่ตายง่ายดอกอีเฒ่าหนังหยาบเนาะ
แล้วก็รายการนี้รายการทุ่มครับก็จะเป็นรายการภาค
ขอนเอียงคนขอนแก่นอยากเห็นเจซี่เล่นกับนารากร
บันทึกเทปจากของพันดวงนะครับไปออกอากาศซ้ำ ในช่วงของการถูกปิดรอบหนึ่งนั่นเองนะครับพี่น้องผู้ดูฟังเนาะ
คาหลายหลายหลายโอ้จ้า สวัสดีต้นไม้นะคะสวัสดี
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ หรือว่าสิฟังทาง
พระตัว
ผ่านแอปพลิเคชันนะครับบุญมา
เอียง
แล้วถ่ายรูปไปซื้อแหม
ออนไลน์ครับก็พิมพ์คำว่าบุญมา
สวัสดีไทยอย่างโบด
เอาก็จะได้สวยได้หยัง
ออนไลน์ได้
สะอ่อนเนาะ
จะเบิ่งทีวีกับบุญมาทีวี พี เอช ไอช่องหกสิบเจ็ด
เธอจะของงามตีหนู
เอา
ขอย้ำครับต้องกล่อง
โอ้ย
พี เอชไอช่องหกสิบเจ็ดเท่านั้น
เดี๋ยวมันหนักมันเปียกซ้ำสา
อ่าพี่กะวายหนูข้างนอกจ้า
นั่นเองนะครับหรือว่า YouTube บุญมาทีวีครับกดติดตาม
มีรถมาหลายแฮง
Subscribe กันได้นะครับหรือว่า
ห้องถมเนาะเขาอยากจะเข้าบริษัทโบด
ทางด้านของ Facebook บุญมาพันดวง
โอ้ยเสียสิหอดเนาะ
นะเราก็จะแชร์กันอยู่แล้วก็บุญมาขันเป็นเพจกับบุญมาทีวีช่องหกสิบเจ็ด
ถ้าเขานี่ไม่ขายของก็สิขายดีเลยเนาะ
ติดตามกันได้เนาะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยในช่วงนี้ครับลาไปก่อนขอให้พี่น้อง
ไปบ้านนากรตีบ่จ้าเมียนจ้าบ้านนากรโคราชค่ะ
ที่ให้เกียรติติดตามสลับเวลาฟังรายการจากผมบุญมาพันดวงครับลาไปก่อนสบายดี
สวัสดีภาษาอังกฤษเด้อสวัสดีอย่าง
สวัสดีครับในช่วงท้ายของลุงที่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่านภาษาอังกฤษบอกไม่ได้ภาษาอังกฤษอยู่ ขอว่าปึกหลาย
มันเดิกเลยได้นี่ยามไหนเจ้าจังสินอนเล่นโทรศัพท์ปานเด็กน้อยแท้
มากับผู้บ่าวโบดตี
อุ๊ยผู้ใดคะ
เจ้าน่ะ
นนท์ใช่นั่น
เออจังน้อยกูละ
โอ้
บุ้ยเล่นไล่เนาะ
อย่าผู้บ่าวโถ
ย่านแต่เขาหูจักความลับแท้ใส่เบิ่งดู
จะกัดน้องกัน
เอาไม่อยากให้หยังระบาดนี่
ห่วยเลขาเจ้าตัวนี้
เออเอามาก็สิได้ตอบเขานี่
นี่ก็โรงงานในที่ว่ารถมันติดโบด
เดี๋ยวห่วยให้ข่อยอ่านเบิ่งก่อนมีเลสในบ่ล่ะ
รถก็หลายหลาย
เอาอ่านมันดูสั่น
ผู้จัดการคะ
เออ
หนูท้อง
หนูท้องค่ะ
ว้าย
บ่ได้ไปเปิดวงปฐมเลยตีบ่บ่ได้ไปแม่
อ้ายเท่านี้ นี่
เออเออโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่โอ้
นี่
เอาไปหานารกรได้บัว
ยอ่านก่อนนะแม่เว้ย
ไปเฮ็ดหยังเขาไว้นี่เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออเออเออ
เจ้าไปนอนกับเขาตอนไหนบอกมาเดี๋ยวนี้เฮ้อ
เออโอ้ที่ได้ไปนอนหยังกับเขาตอนใดเดี๋ยวนี้ฟังก่อนนะแม่เว้ยโอ้ย
นี่บีบคอมันตายก็น่านี่
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยหายใจบ่ออกห้วย
มันตายรถ
ยังรับมาลัยออนไลน์นะคะ วันนี้ค่ะ ที่โคราชลงเล่าโคราชเด้อ
หาเว้าหาว่าแล้วถูกเว้ย
มีมันเริ่มกับมีอยู่ทั่วทีบอยู่ในรถกับมีอยู่ในบ้านกับมี นั่นขอความมันมาอีกแล้ว
ว่าจังไหนอีกล่ะ
เพิ่งสิอ่านให้ฟังพรุ่งนี้แฟนหนูจะพาไปฝากท้องว้า
นาน
ขอลาหยุดสองวันค่ะขอแสดงความนับถืออย่างสูง
สวัสดี
เป็นไงล่ะบัดนี้ฮะ
<coughs> อังสุมารินค่ะ
อ่าของน้ำจะเข้ากันได้
อย่าเฝ้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวของน้ำก่อนของน้ำก่อน
มานี่มานี่ นี่ติ
ไปหยังไปงานโรงงานโลงานโรงเหล้าโคราชค่ะ
สมาธิสั้น
คอนเสิร์ตอยู่โรงเหล้าโคราชนะครับวันนี้ พบกับเก็บซีและทีมงานเพจนางเอกเลยอย่างอลังการ สวัสดีแบงค์ดนตรีนะคะ
พ่อใหญ่สาเอ้ยใหญ่สาอยู่บ่น้อ
ไผไปหยังขนาด
พ่อใหญ่ฮีโน่ตัวนี้มาทางงานซะก่อนไปไหนมาไหนแล้วพ่อใหญ่ฮีโน่
ไผไปไผไปเป็นหมูอีโบดอีโบดอีโบดนี่
การพุ่นละเขาว่าเขาจะได้ปลัดขิกน้ำเจ้า
เขาเห็นหยังอะไรอยู่กรุงเทพ
อหย่างนี้
เขาไปฆ่าไป
กลับมาพุ่นไผ
เออมันก็ดีนั่นแหละเมตตามหานิยมเนาะ
ไปเนี่ย หลายคนอยู่จากเจซีไปหยังค่ะไปงานลุงเหล่านะคะ
หายหลับด้วย แพงทำได้อันนี้แพงเลย
โอ้ยจะสิแพงไปเฮ็ดหยังพ่อใหญ่สา
แขนขาไม่เจ้าใหญ่บ้าน
อาเสียงสั้นจังเลยว่า
เด้
ขับรถมันสั้น
ผู้ใดได้รับอีกอันนี้ไปห่วยแค่นี้คักได้
นักฟุตบอลเศร้าเตะบอล
ไอ้ปักนาโน
แม่นบ่
แม่นแล้ว
ขึ้นห้านจากโมงครับขึ้นห้านนั่น
เศร้าตีมวยแขนน่วมแม่นบ่
ห้าทุ่มครับ
เออมันเบิดสภาพเลยเด้แขนตัวหัว
เจ้าแขนประลัดขิกได้สัก
ห่วยมันจะบ่คือกันบ่
มันหมานโอเคมันหมานมันกับหมานเด้อ
ความเจ้าได้ละเนาะพ่อใหญ่ฮีโน่
เอานี่ของฝากนี่
ห่วยคือมีของฝากว่ะโอ้คือดีแท้มันอย่างน้อนี่
ผลิตภัณฑ์ขึ้นผู้ตัว
โอ้ในการในการผลิตภัณฑ์เพื่อ
รถก็ไล่หลายดอกย่ามมันนี่เนาะ
แม่นละ
แต่มันเบิดสิไปซื้อไสละบาท
น้ำบุญมาพันดวงนั่นเองเบอร์โทรศัพท์กะศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งเด้อตกลงระหว่างไหนให้เขาไปค้าไปขายเนาะ
เอาอีเป็ดสิเรียกบ่เดียว
อ่าผ่าเครื่องเนาะ
ว้า บ้าสิพาเครื่องมันก็เสียตัวนั่นแหละเนาะคนแขนประหลัดขิกนี่มีแต่ซุ่มบนสภาพตัวแต่สั่นเขาบ่แขนดอก
โอ้ยเนาะเอาเอาไปเอาไปซะนะ
เออมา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 เมื่อเขาเรียกว่านี่ได้
เอาเมื่อเลยวะ เพื่อเอาง่ายเอาได้แต่ว่าผู้อื่นมาขอบ่ให้จะเผื่อเด่นเออ เสียเรียงแล้วกูบัด
เด้อวันนี้พ่อแม่เอ๋ย
วัดวัดวัดเฮา
เออ ดีคือกันข้อยก็หิวแล้วล่ะ เส้นเล็กลูกชิ้นสองครับ
โอ้ เราขาวหยกเลยป่ะ
วัดผู้สาวบ้านนี้มีผู้งามๆใหญ่ๆบ่
เยอะ
สวัสดีผู้ชมห้าสิบสามนะคะ
อีหยังใหญ่ล่ะบัดนี้
ให้หน้าสาโทนั่นแหม
โอ้สนอกติ ผู้สาวบ้านเดียวข้อยก็บ่ฮู้คือกันเดะ
สวัสดีคำเวียงนะคะ
ข้อยก็หาก็เคยมานี่ล่ะ บ้านพ่อลุงข้อยนั่น
คำเวียงอภิรักษ์
จั่งว่าข้อยชวนเจ้ามาเป็นหมู่นี่แหล้ว
จักรพันธ์จันทวงศ์
เดี๋ยวมาแล้ว กินกิน
สวัสดีภาษาอังกฤษค่ะ
ใจเย็นก่อน
โอ้ขับมอเตอร์ไซค์ไก่จนปวด ดากเลยวะหน้าแลเบิดละละเฮาก็ได้
โอ้ยจะเป็นสำอางเนาะ
มากรุงเทพแล้วสิไปหาโอเคจ้า
เอาเอานี่ไป
แม่นหยังล่ะก่อน
สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงโฮน้ำมุนมาพันดวง
อังสุมาริน
เบอร์โทรศัพท์กะศูนย์แปดเก้า สี่สองสอง สามศูนย์เจ็ด
เอาสำเร็จไปฮอดร้านจังสิไลฟ์สดใหม่เด้อรถมันหลายบ๊ายบาย
การเบิ่งผู้